นำเสนอผลงานนาฏยศัพท์และภาษาท่า จัดทำโดยเด็กชายวฤทธิ อภัยรัตน์ ชั้น ม สองทับสี่ เลขที่ สิบสอง เสนอครูเบญญาภา ภักดี ท่าที่หนึ่ง ท่าแนะนำตัว เป็นการทำมือซ้ายตั้งวงหน้าแล้วพลิกข้อมือเปลี่ยนเป็นจีบหันเข้าหาตัวระหว่างอก มือขวาเท้าสะเอวหรือจีบหลังก็ได้ ท่าที่สอง ท่าท่าน เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งโดยใช้ส่วนทั้งหมดของฝ่ามือในลักษณะของการตะแคง สันมือระดับศีรษะ นิ้วเหยียดตึงให้ปลายมือไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง ผู้ที่อาวุโสหรือศักดิ์สูงกว่า ท่าที่สาม ท่าปฏิเสธ เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงหน้า สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ ท่าที่สี่ ท่าเรียก เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงด้านหน้าแล้วกดข้อมือลง เดินมือเข้าหาตัวเล็กน้อย เอียงตรงข้ามกับมือที่เรียก ท่าที่ห้า ท่าไป เป็นการทำมือจีบหงายระดับไหล่ แล้วหมุนข้อมือเป็นจีบคว่ำลง หักข้อมือปล่อยจีบออกเป็นวง เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือที่ทำ ท่าที่หก ท่านางไหว้พระรับไหว้ เป็นการพนมมือระหว่างอก แยกปลายนิ้วให้ออกจากกัน ท่าที่เจ็ด ท่าดีใจ เป็นการใช้มือซ้ายกรีดจีบ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือหันเข้าหาใบหน้าที่อยู่ตรงปาก ท่าที่แปด ท่ารัก เป็นการทำมือทั้งสองข้าง ตั้งไขว้กันระดับอก แล้วหมุนข้อมือทาบลงที่ฐานไหล่ ท่าที่เก้า ท่าอาย เป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้ม ใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้มไขว้ไปอีกด้านตรงข้าม ก้าวหลบคนที่เราอาย ส่วนใหญ่เป็นท่าของตัวนาง ท่าที่สิบ ท่าโศกเศร้า เสียใจหรือห่วงใย เป็นการประสานลำแขนส่วนล่าง ใช้ฝ่ามือทั้งสองวางทาบระดับหน้าท้อง ใกล้ๆกระดูกเชิงกราน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ